สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้มัน เป็นคลิปวิดีโออัปเดตนะครับ สินค้าเข้าใหม่ที่ร้านนะครับผม วันนี้มีเข้าใหม่อยู่3รายการนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ เริ่มเลยเป็นรถไถยันมานะครับ39แรงนะครับผมตัวนี้เครื่องเกียร์ดีเลย
ถ่ายใกล้ๆเขาจะดูไว้
เครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับ สีสันเดิมๆครับอันนี้บรรยากาศในการมารับรถกลับบ้านนะครับผม
ตามมาละ
รถ ถึงร้านคืนนี้ครับ ยันมา39แรงมาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ ผานหลัง
เนี่ยถ่ายอย่างนี้
อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังสีสันเดิมๆทั้งคันนะครับผม
อ่า
ตัวนี้เป็นรถไล่ครับ
แล้วถ่ายท่อฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวให้
มาพร้อมดันหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผานบุกเบิกนะครับ
ห้องไหน
เป็นผานบุกเบิก
แป๊บนึง
ตัวนี้
แป๊บ
ขนาด39แรงม้าเครื่องยนต์3สูบครับตัวนี้เป็นเกียร์ชัตเทิลนะ
ถ่ายให้เห็นรถอ่ะ
เห็นแล้ว
มาพร้อมนี่ผานเป็นผานสี่นะครับหรือว่า ลูกค้าต้องการเป็นผานพวนก็เปลี่ยนเป็นผานพวนได้นะครับในราคาเดิมนะครับ คันนี้ปกติ
เอา
ตั้งขายอยู่
ยก
229,000 บาท วันนี้เอาราคาพิเศษไปเลยครับ ใครเร็วใครได้เลยครับ เอาไป 199,000 บาทพอ ราคานี้ส่งฟรี300โลนะครับมีของแถมให้เหมือนเดิมครับ ในส่วนของเครื่องดื่มแล้วก็ข้าวสารนะครับผม
ถ่ายวิดีโอตรงข้าวโพด
แล้วก็ ถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ถึงที่หน้าร้านเรียบร้อย ผ่านจากยันมาไปก็จะเป็น รถไถ ที่เข้าหน้าร้านอีกคันหนึ่งเดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเป็น รถอยู่ที่สาขา4นะครับ สำหรับคันนี้ จะเป็นในส่วนของ รถไถอิซูกิ ตัวนี้เป็น TS 2201นะครับ ขนาด 22 แรงม้านะครับ พร้อมใช้งานสวยเดิมครับผม มาอุปกรณ์ ตัวนี้จะไม่มีอุปกรณ์มานะครับ เป็นรถเปล่าเลย ปกติขายอยู่ 49,000 วันนี้เอา 39,000 บาทพอนะครับ ส่งฟรี300 โลเหมือนเดิมครับ 39,000 เยอะขาย 39,000 ส่งฟรี โอ้โห มันจะไม่ขาดทุนหรอเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เอาราคานี้เลย 39,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตร แถมเครื่องดื่มเหมือนเดิมนะครับ คันนี้จะจอดอยู่ที่สาขา 4 นะครับ ที่สี่แยกไฟแดง ใจกลางอำเภอลำปลายมาศเลยนะครับ ติดทางหลวงเส้น 226 นะครับ เยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศ ตัวนี้จะเป็นร้านพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิม นะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 0803839789 นะครับ 0840483799 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ 0991641255 ยินดีรับสายทุกท่านครับ รับซื้อขายรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ก็สวยๆเลยไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติครับ รถไถนั่งขับในราคารถไถเดินตามครับ สีสันสวยๆเดิมๆPTO ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ทางร้านก็ยังมีรถอีกมากมายครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือมาอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ นะครับ เครื่องดีเลย สนใจยังไงเข้ามาดูรถมาทดสอบระบบมาทดลองขับได้ที่หน้าร้านครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับคันนี้ น้ำไม่ดัน เครื่องไม่มีไอ สีสันสวยๆเดิมๆ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับสำหรับคันนี้นะครับอิเซกินะ และอีกคันถัดมานะครับผม คันนี้ก็ บรรยากาศที่ บ้านลูกค้าเลยนะครับ บรรยากาศที่มารับรถเลย ก็มา test รถมาทดลองระบบก่อนที่จะรับกลับมานะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถไถ คูโบต้า <coughs> คูโบต้า M5000 SU นะครับผมตัวนี้ขนาด 50 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบ8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดเดินดินหน้า แล้วก็ผานหลังเป็นผาน 6 นะครับ เป็นผานพวนครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับสำหรับคันนี้ สนใจยังไงก็โทรมาครับ 0803839789 0840483799 ราคาเพียง 230,000 บาทเท่านั้นส่งฟรี 300 กิโลเมตรเหมือนเดิมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิป ทุกวิดีโอที่นำเสนอไป ขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ